สดีค่ะ ตอนนี้มิกะนะคะกำลังจะตัดเอาพื้นไม้นะคะออก เพราะว่าตู้ที่ซื้อมามันใหญ่กว่าช่องนี้นะคะ ก็เลยต้องไปตัดออกเนาะ <laughs> นี่ไงที่ไปซื้อมาเมื่อวาน 120 ยูโรเพื่อที่จะมาตัดไม้
Onko minä teen yksi vai?
Pärjäätkö?
Joo. Se oikeastaan niin paha ole. Sitä pystyy sitten, kun se on valmis leikattu, niin kyllä sitten varmaan ihan hyvä tulee.
ตอนนี้มิกะ เอาตู้มาใส่แล้วนะคะ ลองผิดลองถูกถอดแล้วถอดออกหลายรอบมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้สักทียังไม่ตรง ย้ายไปย้ายมา อันนี้หนักมากๆเลยนะ ขยับแล้วขยับอีกกว่าจะได้ จุดปูแกะกินทุเรียน กลางแดดเลย ถึงไงนะ
On se kyllä ihan hyvä.
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่หิวไม่หิว <laughs> กุลาสินะ Tykkää durian กุลาหิว
Miten pysyy kovana kauan aikaa?
หมอนทอง
Laji.
ฮะ
Monta on laji. Monta erilaista.
บรรยากาศแดด ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองใหญ่มาก นี่เลยค่ะ
Tuo.
กระตุกจน กินไปดมไป เออ งานเลยนะ
Tuoksu on hyvä.
Telephone Telephone เอากิน
หอม
กิน
Minulla on tässä vielä.
เสื้อปูเรอึกสิ Tämä sulle kaikki.
Jää.
Minä syön monta jo.
Mitä kuinka paljon tämä on kaloreja?
Mietti kerran. Am. หูบจะนับ จริงไงเนาะ หุบทุเรียน
อร่อย
ซื้อมา5ไข่ให้เพื่อนไป1มิวกินไป2เหลืออีก2เนาะ เขาบอกว่าไม่กินไม่กิน ไม่กินไม่กิน
Kärpäset menee sinne heti.
อ่ะกินไปเลยจ้ากินไปอาบแดดไปนะคะนี่เลย แต่เนื้อมันอร่อยเนาะ
แมลงบางชอบกินทุเรียน
ชอบกินเหมือนยูไง แมลงวันชอบกินทุเรียน ค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังจะเอา มันฝรั่งนะคะแล้วก็แฮมแล้วก็จะมีซิปุริ หอมนะคะเอาเข้าเตาอบเนาะ อันนี้เป็นสำเร็จรูปนะคะเป็นอาหารฟินแลนด์เนาะสำเร็จรูปนะคะ เนี่ยอร่อยเหมือนกันนะ เอาเข้าประมาณกี่นาที เดี๋ยวดู อันนี้ก่อน เอาทิ้งแล้ว <laughs> นี่นะคะ อาหารนี้เลย นี่เขาก็จะมีบอกว่าประมาณ ให้เปิดเตาอบประมาณ 225 องศา นี่ภาษาฟินอะ ประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะคะ กะเอาเองเนาะ หาไม่เจออยู่ตรงไหนไม่รู้ มันจะมีเปรุน่ะ 58% แล้วก็ซิปูลี กิงกู อะไรเงี้ย นะคะ อันนี้ราคาไม่แพงนะ มันเป็น แบบแช่แข็งนะ อร่อยนะคะ